สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง ออกมาบ้านยายแปคือเก่าพี่น้อง ออกมา <coughs> ถามเมืองผู้เฒ่าไปว่าเป็นจังใด เพิ่นบ่สบายพี่น้องเอ้ยเขามาเฮ็ดงานแล้วลบออกมา
ไปแม่มาลกไปน้ำพ่อมึง
นำอะไรขึ้นมา
รู้อยากถาม
ขึ้นมากินข้าว
อืมเอาไป
ไปนำอะไรเฮียงเฮาสิได้ถามหยังเล่า มีแต่ ถามจะอะไรก็แล้วแหล้ว
นี่ บักพริกกระตักไอ้นี่ เมียนบักเขือ
อันนั้นอะไร
จับแจ่ว
คือหอมปิ้งหยังฉุยๆ
ให้ไปล้างหม้อกระทะน่ะทั้งมาข้าง
ไปแม่หม่ำ
ไม่
ลุก
ไปถ่ากินน้ำแม่นี่บ่
อืม
แม่บ่แม่ขัวง่าบอกไงนี่
อืมจะบ่จังหอมสำปิ้งพี่จัง
มันจะเจ้ามาม่าอันเป็น เอาสไลด์อ่านะทูก็ได้ถ้ามาจากทูกะ
นี่ได้อยู่งัวตัวหนึ่งเลย อันโตอันสีขวเมื่อนะ
ผัวมือกินดองมันนะ
อ่า
เพิ่นลงบ้านผมว่าได้เนี่ย
อ่า
มาผิดพี่น้อง ตาค่อยกิน บุญบ้านเพิ่นเด้พี่น้องบุญบ้านผัวเพิ่น
เองกับปันต้มเก่า
มื้อนี้บ่บุญนะหรือมื้ออื่น
มาซื้อ
อืม อ๋อมากับทางไฟจ้ะพี่น้อง
พอแล้ว โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
โอ้ ย
เอามาใส่ใหม่ พอแล้ว มันบด เอาใส่นะแม่ ก็เอามาม่าไปใส่อย่างนี้
ไปแก้ใส่รถมาม่านะ
เออ ที่นั่งถ่ายเนี่ยบัดนี้
อืม
ป้าเอามันห่อนคนนี้
เอาใส่รถมันห่อนแล้วมันกระซุกรถ
เออ
แกลงรถ
สิไปถ่ายมันเนาะ
มาลี่มาแย่งเขาหด
มาอีก
มาผัดบ่มีบ่มีไผหดพอดี มาด่านได้ก็ตกใจมาด่านได้ก็ตกใจแค่ไหนแต่เขาเศร้าหลินมันขำ เพิ่นลงไปนอนพูดบ่จังซี่เหรอ
อืม
อืม
เมื่อคืนเนี่ยพากันเมาบ่
เมาหั่นแหละ ผัวเพิ่นกับมันน่ะเพิ่นแล้วกับเมียเพิ่นแล้วเมา เต้นว่าสั่น
อ่ายายกับพ่อมันว่า <laughs> ยังนอนแล่ๆอยู่ว่าซั่น
ลุกบ่ได้เฮ้ยเฮาก็ ลุกบ่ได้กันหักบืนไปมื้อเช้านี้ มาแล้วก็มาล้มตึงลงเจ็บหัวแล้วก็นอนเลยฮักกะลูกกว่าหนึ่งค่ะ ถ่ายคลิปแล้วแล้วก็นอนต่อเจ็บหัวพี่น้องเอ้ย เบียร์น่ะนะ มัน
เบี้ยเหวียนนะ
เออบ่เออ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 
เบี้ยเหวียนแล้วเวียเป็นหกสาม
กินแล้วปวดหัวหมอเก่า
ลงเด็ก
ยังแจ่วบ่ยายนะ
ฉันว่าไปไหนหมด บง
หากะลูกได้ลูกแล้วก็มา มันวินหัว
บ้านนี่ก็ เห็ดอยู่งอมงอมเห็ดไปเห็ดมาโอ้ยกูก็บ่ได้ทุกข์ได้ยากปานนั้นบ่เดียวเราอ่ะ
อยู่ไส
มาว่า
มาบัดหาตาเหี่ยงก็บ่เห็นอีแม่ว่ะ ก็เฮ็ดแต่ว่าเนาะบ่มีไผอยู่ห้องหมู่ไปเวียกเบิดเฮ้ยก็เฮ็ดแล้วเฮ้ยเฮ็ดถาเฮ็ดถาก็ได้เงิน ไผสิคิดว่าไปเฮ็ดผู้เดียว
บ่เรียกงอม
หมู่มีเวียกก็เฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ ก็ไปเฮ็ดเวียกแล้วใจมันก็ลงไปคั่วงัว อีพ่อก็ลงไปเป็นเฒ่าเป็นแก่นำเขา จักลากมาเฮิงบ่ได้อีแม่ว่ะ
สามโมง หมอเขียมออกฤทธิ์น่ะ อ่ะ น้ำปลาแดก
แจ่วพี่น้องกินข้าวว่าซั่น ก็เรียกว่าสิเฮ็ดให้มันจุบมื้อจุบเว็น เพิ่นสิไปคิดหยังแนวนั้นหมู่มีเวียกมีงาน เพิ่นสิไปคิดว่า เฮ็ดผู้เดียว อีพ่อว่าสะดินถาตะกี้อีพ่อเราก็สิบ่ลงไปแหล่นผัวจั่นผัวเจ๊ซ้ายเลยขึ้นมานำ ให้ลงไป เบิ่งงัวไปอันน่ะงัวไปเป็นเฒ่าเป็นแก่ ยามมื้อแลงไปร่วมนำเลาว่าเลาสิพาเพิ่นตีแบบเลาอะ ขึ้นมาเพราะหาตาเงี่ยงก็บ่เห็นว่าซั่น
หมอโพดนะเพื่อขล้นนะแม่
เลาว่าสะดินถาเด้อเลา
อืมหมอคน
พายเพิ่นสิไปคิดแนวนั้น คันอยู่นำกันคันเฮ็ดอยู่นำกันเบิดมื้อก็เฮ็ดนะคือมื้อนี้แหละเนี่ยเขาก็พากันเฮ็ดเขาม้างคอกงัวแล้วเบิดละแพงมื้อเขาก็ปลุกนะ สามคน อีพ่อใจไอ้เขียม ก็ขอมีเวียกหั้นแหล้วจังว่าให้เพิ่นเฮ็ดถานั่น อยากพาให้มันแล้ว เพิ่นสิคิดผีบ้าไปผู้เดียวโอ้ย มันเป็นตาหลาย
เติมออกเลย
สรุปได้ซักอยู่บ่ยามื้อนี้บ่ได้ซักซ้ำ
อืม
น่ะเห็นบ่
ตรงไหน
เอาถ้วยมาไป
สิมาซักยาก่อนว่าซั่น
นี่นั่นถั่วนี่นี่ ใจนี่
บีบน้ำมากินดูครับ อีกจักสองมื้อก็อีกมื้อมื้อหนึ่งสองมื้อนะก็แล้วแหละเพราะมันแล้วเบิดแหละเทคานกับอีพ่อเขาให้เคียมเทแล้วแล้วมื้อนี้ มื้ออื่นก็มีแต่ปลูกคอกงัว เขาก็แล้ว แม่ลงนำผองมากินข้าวนี่ หม่ำ จำไม่อี หึ
ไปแล้วเขาว่า
อึ่งเนาะ
ไปแล้วก็อันนั้นบ่ได้ผูกแขน
ไม่ใช่เจ้าว่าเจ้าสิไปมื้อเช้านี่นะ
ห่วย <coughs> ว่าเพิ่นไข
อืมโอ้ เจ้าโดนแนมหาว่าเพิ่นสิเข้าเมือง
กูก็ลุกแต่เด้อลุกแต่เด้อ
ปานนั้นว่าว่าสิไปนำเด้อสิไปนำเด้ออือนอหอมฮุก <laughs> มันยายแปร
ลงไปว่าไข่ หันไข่แล้วเมื่อข่าวสโลมกูอ่ะ
อืม
บอกขึ้นมาแล้ว
อืม
ก็ยังบอกกับคนใหญ่อันนั้นขึ้นมา
ยังยังพี่
ไปเออ อัน นี่อันแม่ใหญ่เอ้ผ่าความมาอันอันนั้น ธาตุผู้ฮักเขาว่ะ ธาตุพรพญเงียงฮัก ฮักขึงเลย
เป็นยังจัง
ไปสูงมื้อนี่ประเทศไปอันเห็นอันนั้นเมื่อตอนนั้นก็บ่ได้คือบ่ได้ฮักว่าซั่น
โอ้ยของแน่ปวกเห็ด
ปวกเห็ดบ่ไหม้บ่หญ้า
ธาตุไหม้บ่
<coughs> เห็ด
ฮะ
บ่ ปวกมันแบบมันอ้นนะคะ
ปูนนี่บ่ กระดูกมันย่านอันง่วงง่วงหม้อเห็ดว่าซั่นแล้วบอกว่าเราเมื่อนั้นแน่ว่าซั่นคันว่าอันนั้น
ก็คือเก่าเลยท่านบอกผู้ใหญ่ผู้
คำบอกอันอันเอาเอาลิ้นดูเนาะ
เออผู้นับนำพาเหตุ
อืม
อืม
แม่น
ก็บอกผู้ใหญ่เพิ่นแหล้วเนาะ
เนาะ
อืม
แล้วเพิ่นหาฝากความมาบอกน้ำเพิ่นว่านะให้บอกให้แน่เด้ก็เลยบ่บอก
อืม <laughs> เออมันหัก
เออหักครึ่งเลย
ถ้าตั้งแต่เรื่องอะนะ
อืม
ถ้าน้อยๆนึง
อืมคนเหตุแต่หลายปีแล้วคือว่าแล้วเนาะ หลายพระหลายปีเลย อย่างนั้นคือว่ามันดอกมันยังไปนำคือว่ามันนั่งเฉย
แม่นหั้นแหละ
มันมีเผิงมีอะไรอยู่นะนะในในนะ
เพิ่งบ่แม่นนี้แล้วบ่หยา
จ้ะ
เจ้าวันนี้เราบ่จัก เจ้ามันหักเอาเนาะ
อืม
ภาษียังบ่ขึ้นมาบ่
อืม
อื่นบ่จัก ตอนแรกบ่
มื้ออื่นแฮ่งนอนอยู่พุ่นซะบ่จักแฮ่งหมอลำเรื่องซ้ำเพราะว่า
บ่
แฮ่งบ่มาซ้ำจะมาเด้อจ้ะเอื้อย
เออ ฮะ
มาค่ะ
มาแต่เมื่อผูกแขนตายาย
อืม
แหละสุเพิ่นพากันเมื่อน้องเขียนแล้วบ่ได้เมื่อนำสุเพิ่น
อืม
อยู่ในเฮือนน่ะ เบิ่งเด็กน้อย
อืมๆ
เอาพากันกินกึมกำกึมกำไง ย่านเขาพากันไปทางนั้นกำดีกับพาหลบลบ
อ้าวเจ๊แม่งบ่
ห่วยอันล้างตีนกับ ห่วยแต่เลยเปิดเปิดแห้งนั่นแหละ
โอ้โฮ
ว่าเจ็บแห้งเฮาเฮาบ่ย่างซ้ำ ลงน่ะสิลงแห้งเติบเบิ่งนั่นแต่ว่าแถวหน้าแข้งหน้าขา อันนั้น
เล่นไปเล่นสงกรานต์แน่เนาะเมาบ่
การมีแต่ลมกับลมปีนี้มันมีแต่แนวนะมันน่ะ เจ้าบ่อยากออกแต่เฮือนเจ้าอยู่คุ้มเขานั่น เจ้าบอกแม่ว่าคำดีว่ามึงมึงคุ้มมันโลดว่ามันจะเป็นยังไงก็เป็นได้แต่มึงอย่าว่ามันบ่ทันได้นั่นว่ะ
อืม
มันยังขนาดว่าซ้ำนี้ก็ยังว่านั่นแหละว่ะ
แม่นหั้นแหละ แม่ก็คุมลูกก็บ่พังแฮงเต็กเข้าไปอีกแล้วบัดนี้ <laughs>
เออ เออ
เฮาดอกบ่จักเฮามื้อสงกรานต์สงกรีนบ่ว่ามาเพราะมื้อนี้มื้อสุดท้ายบ่เหรอบ่
วันที่สิบห้าเด้
<laughs> เฮ็ดกาเราก็มื้อมื้อสุดท้ายเหรอมื้อนี้มื้อสุดท้ายติบ่
เจ้ามื้ออื่นเนี่ยฮื้อนี่ก็เขาเอาผ้าขึ้นเลย
<laughs> อะไรอย่างกูวะผ้าก็ยัง
เมื่อซื่อๆเมื่อก็เฮาบ่ได้ลงทงเนาะ
ผ้าก็ยังบ่ได้ส่งน้ำบ้านน้ำเมืองเขาเพราะว่ามื้อสุดท้ายเลยจะมาหืออหลีติบ่วะ
ยัง มื้อนี้ก็เฮาบ่ได้ลงซ้ำหาเลาะทงผู้
เออ เราบ่ได้จักสงกรานต์สงกรีนจะอิหยัง
อืม อืม ยังปู่เฒ่าเลยยังบ่ได้ไปส่งเราซ้ำเลย เฮ็ดหยังกินก็ยาก
ไปเนียนบักเขือ
เออ
มะเขือแต่งานนางซีพุ่นแหละเพิ่นใส่ตู้เย็นเมียนเนียนว่าสั่น
เออ
<laughs> ยายแป
ขึ้นมาเลยเด้
ไป
ไปเลยพอ
เออ
พอขี้ตัวมึงนะ ขึ้นมาเลย ตัวไต่ตัวเนื้อนะ <laughs> ตัวไต่ตัวเนื้อตัวตัว นั่นตัวนี้นะ
เออเออ
เหม็นแล้ว
เออแม่นและคะแนนนี่นะ
อืม ตอดตอดนี่มีไผดอก
นี่นี่พายา นี่พายาสูบเพาะ
เออ อืมมีพายาสูบขึ้นมานำได้อีก
นี่ผาอัก
อันไม่ได้ได้อัน
นี่แหละจ้ะพี่น้อง
มี